บี เอ็ม Z สาม เริ่มจะเป็น rare item อันนี้ได้โป่งใหญ่ เครื่อง สองพันแปด โป่งเดียวกับโป่ง M ร้อง สองสี่ห้า ออฟลึกก็ดูโป่งขนาดนี้เนี่ย อืม เป็นไง Z สาม อันเนี้ยต้องเหยียบเบรกมันถึงจะปิดได้ แล้วก็ handle อยู่ตรงนี้
อยู่
นี่นี่ งาบเข้าไป ถ้า ถ้าปล่อย ถ้าปล่อยเบรก หลังคาหยุดเลย ปุ่มอยู่นี่นะครับ ปุ่มเล็กๆนี่ อันนี้ heat seat กันลื่น เอ ซี อากาศวนในรถ นาฬิกา พัดลมแอร์ข้างเดียว แอร์แรง ซีรีส์ห้าสมัยนู้นนะ กลิ่น บี เอ็ม สมัยนู้นเลย ภายในก็ที่เก็บของนิดหน่อย เบาะไฟฟ้าครับ ตรงกลางก็ signature เลย ไฟ ฉุกเฉิน นี่คือ ที่เปิดอันนี้ เอ่อ หลุดนิดหน่อยฮะ
มาฟังเพลงฮิตที่คุณชอบยาวๆเพลิน
ข้างหลังก็
เป็นที่
พอใส่ของได้หน่อย
ใช่ค่ะ
อ่ะลองเปิดหลังคาให้ดูใหม่
ๆไม่อยู่
วิธีเปิดหลังคาทำไง
ฮิตแบบไม่มี
ต้องแกะล็อกออกก่อนครับ
เก้าห้าห้า
อ่า เปิดอย่างนี้
นี่นะครับฟิล์มติดรถยนต์ที่กันความร้อนได้ดี
อืม
สีฟิล์มดำเข้ม
โอเค ง้างอันนี้ออกก็คือใช้ได้
ต้องเหยียบเบรกด้วยนะครับ
กับที่สุดของฟิล์มกรองแสงรถยนต์เซลมิก
อ่า เหยียบเบรก กด
สปอร์ตเป็นส่วนตัว ป้องกันความร้อนจากรังสี ยู วี และอินฟราเรด
กดเลยเดี๋ยวจะออกไปดูข้างนอก
ต้อง
เย็นเร็วประหยัดพลังงาน
ต้องมือช่วยมันหน่อยป่ะ
อิเล็กทรอนิกส์
อ่ะ กด
สิบปีพร้อมทีม mobile service ติดฟิล์มถึงบ้าน Ultimate Film ยืนหนึ่งเรื่องคุณภาพ
เดี๋ยวออกไปแล้วพวกโน้ปิดนะ
Ultimate Film สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สักครู่นะครับ เอาไปเลย อืม เสียงไฮดรอลิกมันเหมือนจะทำงานแรงมาก คลาสสิก Z สี่รุ่นใหม่ยังใช้ ตะข่ายอย่างนี้เลย ดูที่เก็บของหลังรถหน่อยสิ วิธีเปิดก็คือกดปุ่ม เก็บของเยอะมาก เออ ไม่มาก พอได้อยู่ ให้ดูเครื่อง เครื่อง สองพันแปด เหมือนซีรีส์ห้าตัว สองพันแปด เลย
ฟ้าล็อกได้ไหม
ได้
นี่ล็อก
และฟังเพลงต่อเนื่องออนไลน์
เอาเปิดฝากระโปรงหน้าหน่อยดิ ข้างขวา
หน้าหรือหลังครับ
ข้างหน้า
โอเคครับ
นี่ที่เปิดฝากระโปรงอยู่นี่ บี เอ็ม อยู่นี่ ที่เปิดฝาโปร่งรุ่นนี้จะร้อนมากอยู่ตรงนี้ เป็นเงินเงิน เสียงพัดลมดังจังเลย อืมเครื่องร้อนจัดเลย เครื่องใหญ่จัดด้วย พาร้อนมาก ที่ที่ใส่ของอยู่นี่
แค่สามที่มืดหน่อยนะครับ
นี่ดูโป่งเห็นไหมถ้าสามปกติมันจะไม่ยื่นออกมาขนาดเนี้ย
สวยครับ
อันนี้เป็น wide body ไง เป็นเครื่อง สองจุดแปด ครับ อ่ะดูข้างในหน่อยสิ
แต่รถเล็กหน่อยครับ
มันคลาสสิกจริงๆเลย กลิ่นจะเหมือน บี เอ็ม รุ่นเก่าเลยฮะ เข้าไปนั่ง ที่เขี่ยบุหรี่ ที่เก็บเหรียญ ใส่ของได้นิดเดียว กุญแจหน้าตาเป็นไงดูสิ
เนี่ยครับ
ตามตรงยุคสมัยเลย สมัยก่อน บี เอ็ม เป็นไงก็เป็นงั้น ดูหน้าปัดหน่อยนะครับ หน้าปัดก็เหมือนกันเลย คันเกียร์ เหมือน หลังคาก็ที่บังแดดนิดๆ ข้างหลังก็เป็นพลาสติก มีอะไรพิเศษจะนำเสนอไหมคุณ
รถมันเล็กครับ
เบาะไฟฟ้า นี่ปุ่มอะไรนะ
ข้างหลังครับ
ไว้เปิดฝากระโปรงหลังเหรอ
เดี๋ยวต้องลองครับ
อืมมือจับยังเหมือน สมัยซีรีส์สามซีรีส์ห้าเลย อ๋อไล่ฝ้าหลัง ไม่ได้ใช้ โอเคทุกอย่างสวย สวยจริงๆ ต้องใช้มือช่วยดันหน่อยเออใช้มือช่วยดันแล้วกดเอา